สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง เดือนสิงหาคมนี้นะครับของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับผู้ใดทั้งหมดเลยก็ได้ของชาววันพฤหัสบดีที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆหมอยุ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดขึ้นจริงกับชาววันพฤหัสบดีนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายของดวงในเรื่องการงานธุรกิจของท่านให้พอได้รู้แนวทางผ่านมาทางไพ่ยิปซีนะครับที่จะได้อ่านออกมาให้พอได้รู้ได้เข้าใจนะครับว่าจะเป็นไปในลักษณะใดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับในเรื่องการงานธุรกิจที่จะส่งผลถึงการเงินผลประโยชน์ผลรายได้รายรับของท่านในเดือนสิงหาคมนี้ไพ่ใบแรกออกมานะครับสตรงนะครับมีความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับในความสำเร็จนั้นที่มีความสำเร็จแล้วก็เดินหน้าต่อเนื่องนะครับไม่มีลิมิตจำกัดนะครับกับความแข็งแรงแข็งแกร่งนั้นที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านด้วยการทุ่มเทด้วยการเจาะลึกด้วยการที่เรียกว่าทำงานอย่างรู้แก่นแท้จริงๆนะครับที่ทำให้ เจ้าวันพฤหัสบดีนั้น นำพาการงานธุรกิจนั้นเดินหน้าด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งกับความสำเร็จความมั่นคงนะครับ ไปต่อมานะครับความสำเร็จสมหวังนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับใน ภพของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์นะครับมีใช้มีจ่ายด้วยความคล่องตัวที่เกิดจากความสำเร็จนะครับที่นำมาความอุดมสมบูรณ์พูนสุขให้กับเจ้าวันพฤหัสบดีนะครับกาวถ้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมนะครับอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดที่ ส่งผลให้ได้มีการเติบโตในหน้าที่การงานบางท่านก็ในการได้รับการพิจารณาเลื่อนความเติบโตต่างระดับเงินเดือนตามความรุ่งเรืองธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีการเติบโตมั่นคงยิ่งขึ้นที่จะนำมาผลประโยชน์ผลรายได้รายรับทางการเงินที่จะสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ10ถ้วยนะครับ พลังของความสำเร็จที่ทำให้ เกิดจากความสนับสนุนด้วยพลังอบอุ่นนะครับที่มีมิตรไมตรีความรักความอบอ้อมอารีกันและกันในทิศทางที่ดี สังคมก็ให้การเกื้อกูลสนับสนุนเพื่อนฝูงก็ให้ความรักสนับสนุนอย่างกลมเกลียวเพื่อนร่วมงานองค์กรนะครับก็มีพลังสามัคคีกันในทิศทางที่ดีที่จะส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จสมดังที่หวังในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปต่อมา การยกระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นเด็กถือเหรียญนะครับบางทีบางท่านอาจจะมีโครงการอะไรที่เคยคิดว่าหวังวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่บางทีอยากจะร่วมงานร่วมธุรกิจกับคนที่ในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะทำ ธุรกิจร่วมกันนะครับก็จะนำมาเริ่มต้นสารในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่จะส่งผลไปสู่ความเติบโตที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จเกิดขึ้น ในทิศทางที่ปรารถนาต่อไปนะครับก็บางทีมีการวางแผนเอาไว้นานพอสมควรแต่ไม่มีโอกาสในการที่จะนำมาเริ่มต้นเสียทีนะครับก็จะได้โอกาสดีๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้เริ่มโครงการนั้นนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จยกความเติบโตต่อเนื่องต่อไป นะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ1ดาบ การเริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะครับหรืออะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับก็จะได้รับการแก้ไขตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแล้วก็เดินหน้ากับการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จบางทีในเรื่องของเกี่ยวกับปัญหา บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีเข้ามาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับที่อาจจะต้องให้แก้ไขต้องให้จัดการนะครับซึ่งสามารถดูแลและก็ มีคุณค่าและก็เติมเต็มสู่การเติบโตต่อไปแก้ปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่สดใสนะครับ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเริ่มแรกแล้วก็คลี่คลายจบได้รวดเร็วนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จความเติบโตแล้วก็ ราชาถือดาบนะครับอะไรที่เป็นเข้ามาบั่นทอนทำให้เป็นอริเป็นศัตรูให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับท่านก็จะมีสติมีอารมณ์มีใช้ทั้งความรู้ประสบการณ์ความสามารถต่างๆโดยความเป็นราชานะครับพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความฉลาดด้วยความเข้าใจเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่เป็นอริศัตรูนะครับก็ให้พินาศลงไปนะครับก็เป็น สร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นต่อไป ที่จะไปสู่ของความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องการงานนะครับที่อาจจะส่งผลมาจาก การมีปากมีเสียงกันบ้างในช่วง เดือนสิงหาคมนี้นะครับที่อาจจะมีปากมีเสียงกับบางทีก็เป็นในครอบครัวหรือความรักความสัมพันธ์นะครับหรือบางทีก็เพศตรงข้ามเข้ามาในเรื่องของความคิดเห็นต่างหรือเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะครับบางท่านที่ในช่วงนี้บางทีอาจจะ มีอะไรเข้ามาทำให้ รู้สึกความคิดเห็นหรืออาจจะมีในเรื่องของการ ตกลงอะไรกันบางอย่างไม่ค่อยเข้าใจที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้พลังแห่งความสามัคคีนะครับถ้าเป็นหุ้นส่วนอะไรก็ตามคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับใช้เหตุใช้ผลมาวิเคราะห์นะครับก็จะทำให้คลี่คลายอะไรที่เป็นความแตกแยกหรืออะไรที่เป็นเรื่องของความ คิดเห็นต่างนั้นได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีถ้ามีปัญหาใน ความรักความสัมพันธ์นะครับที่ทำให้มี หงุดหงิดมามีปากมีเสียงกันก็ควรจะแยกออกไปนะครับไม่ควรนำมาปะปนในเรื่องของ ระหว่างความรักกับการงานนะครับก็แยกคนละส่วนกันก็จะทำให้บริหารการงานธุรกิจนั้น เดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ชีวิตจะสดใส นะครับใน The Hermit ขึ้นมานะครับบางท่านก็นำหลักธรรมะเข้ามานะครับนำความรู้สึกสันโดษรู้จักใช้หลักธรรมะมาบริหารให้เกิดความแข็งแกร่งนะครับในการงานที่จะเดินหน้าต่อไปกับความสดใสความสำเร็จนะครับ แล้วก็ เจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองกับความสำเร็จนะครับที่ทุ่มเท หลายๆด้านหลายๆธุรกิจก็ตามนะครับในเรื่องของการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องระดับเงินเดือนหรือธุรกิจที่เกิดความสำเร็จที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับการได้พัฒนาไปสู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นในภพของสุภานั่นเองนะครับในเรื่องของการที่ มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่ส่งผลให้ชาววันพฤหัสบดีได้รับนะครับที่จะนำมาซึ่งความแข็งแรงแข็งแกร่งที่ มั่นคงแล้วก็นำมาซึ่งการเงินผลประโยชน์รายรับรายได้อย่างต่อเนื่องสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีความรุ่งเรืองนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในการงานนั้นจะได้รับการยุติลงนะครับแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปนะครับแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนปาฏิหาริย์หรือเป็นสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเหมือนสายฟ้าแลบก็ได้นะครับที่อาจจะคาดไม่ถึงกับสถานการณ์อะไรเข้ามาเกื้อกูลมาคลี่คลายอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ มีความรู้ความเข้าใจอะไรใหม่ๆเข้ามาพัฒนามาฟื้นฟูกับสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาในเส้นทางการงานธุรกิจของชาว วันพฤหัสบดีที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหายุ่งยากหรือมีสภาวะสงครามกับทางเศรษฐกิจหรือกับเพื่อนกับผู้ที่เป็นศัตรูหรือเป็นคู่แข่งในการตลาดนะครับที่เรียกว่าอยู่ในสภาวะของการช่วงชิงโอกาสในการทุ่มเทนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นดึงอะไรที่เป็นศักยภาพใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆดีๆนะครับมา แก้ไขสถานการณ์ต่างๆเพื่อฟื้นฟูสู่ความรุ่งเรืองถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหานะครับแต่ที่ไม่มีปัญหาอะไรก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะสร้างผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงนะครับมีความ เติบโตตลอดเรื่อยไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับของ ผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ว่าการเงินนั้น เพราะในทิศทางของการงานที่มีความสำเร็จนะครับหนึ่งมาดึงดูดมาซึ่งรายได้รายรับครับถึงภายในใบที่9ขึ้นมา9เหรียญก็ถือว่าเป็นทิศทางของความรุ่งเรือง ต่างการเงินนะครับที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งกับผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาที่ทำให้มีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขได้มีใช้ไม่จ่ายด้วยความสุขสมบูรณ์แต่ทีนี้เงินเข้ามาแล้วจะมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนป้องกันมีสิ่งอะไรจะแนะนำนะครับราชินี ถือไม้เท้านะครับอาจจะมีรายจ่ายที่จุกจิกนะครับในช่วงนี้ที่มีเข้ามานะครับแต่อาจจะไม่ได้รายจ่ายชิ้นใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่หลายๆชิ้นนะครับที่เข้ามากับการใช้จ่ายหลายๆอย่างนะครับเป็น จ่ายโน่นนิดจ่ายนี่หน่อยนะครับแต่พอรวมๆก็ อยู่ในลักษณะที่มากเช่นกันแต่ไม่ได้สร้างปัญหานะครับเพราะว่าเส้นทางการเงินนั้นจะมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเดอะซันนะครับก็นำมาซึ่งความสุขความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับเพราะว่าไพ่ใบที่9ก็บ่งบอกถึงทิศทางการเงินที่จะเข้ามากับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเดอะซันขึ้นมาบางท่านก็มีโชคมีลาภเข้ามานะครับซึ่งโชคลาภนี้ก็มีทั้งโชคลาภทางการงานกับความสำเร็จที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับหรือโชคลาภแบบโชคลาภลอยการเสี่ยงดวงอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเติมเต็มหรือไม่ก็เกี่ยวกับการเงินการทองที่มาจากบุคคลนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนมาแวะมาพบมาเจอนะครับแล้วก็อาจจะนำข่าวดีทางการเงินมาเติมเต็มให้เกิด กับ ชาววันพฤหัสบดีได้รับด้วยนะครับ ซึ่งบางทีลูกหลานบริวารนะครับที่มี เงินเดือนดีๆมีธุรกิจดีๆอาจจะนำเงิน การเงินการทองมาแวะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับมาเติมเต็ม และก็ The Hermit นะครับบางท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจทางการเงินนะครับในช่วงนี้ที่ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบใดก็เรียกว่าพึงพอใจกับสถานการณ์ทางการเงินไม่มีการคิดในเรื่องของการที่จะโลภโลภโลภมากในการที่จะไปไขว่คว้าให้เป็นอุปสรรคปัญหาทางการเงินนะครับรู้สึกพึงพอใจความมั่นคงก็เกิดขึ้นในเส้นทางการเงินนะครับทำให้ดูแลครอบครัวด้วยความแข็งแรงมีเงินมีใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวดูแลทั้งตัวเองและก็บุคคลในครอบครัวให้เกิดความสุขกินอิ่มอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญในทิศทางที่มั่นคง ต่างการเงินสี่ไม้เท้านะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่5ใบสุดท้าย The Hanged Man นะครับการรอคอยอาจจะมีบาง ท่านนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อาจจะต้องรอคอยในเส้นทางของการเงินนะครับแต่ท่านก็รอด้วยความสดใสด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าการเงินการทองของท่านนั้นมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์แต่ว่าบางทีในเรื่องของการที่บางอย่างไม่ได้รับเข้ามาตามเวลาตามการนะครับบางทีงานเสร็จแล้วมอบงานไปแล้วแต่ว่ามีการวางบิลอะไรกันเกิดขึ้นหรือการก่อค้างชำระไว้ก่อนปลดผันหาผ่อนผันในระยะการชำระแต่ท่านก็รอด้วยความสดใสแจ่มใสได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่า ในเรื่องการเงินของท่านนั้นทั้งเดือสันทั้งความเป็นสี่ไม้เท้านะครับการเงินที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่าง ความเป็นเสถียรนะครับก็แม้จะมีบางสถานการณ์ให้เข้ามาต้องรอคอยบ้างในเรื่องการเงินแต่ก็รอด้วยความสดใสนะครับเพราะว่าการรอนั้นก็จะเข้ามาตามกำหนดการต่อไปกับการตกลงการเลื่อนอะไรก็ตามหรือการวางบิลอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานนะครับก็เรียกว่าเงินที่เข้ามามากมายนั้นไม่ได้มาง่ายๆเช่นกันนะครับบางท่านก็จากการทุ่มเทพอสมควรนะครับในการที่จะทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ได้สำหรับบางท่านแล้วก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามาสู่ความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับเส้นทางใหม่ๆของการเงินที่จะมีเข้ามาด้วยบางทีก็เป็นธุรกิจใหม่ที่เข้ามานะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับที่มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดีหยิบยื่นโอกาสต่างสายอาชีพเข้ามาให้ได้เริ่มต้นแล้วก็มีรายได้รายรับต่อไปนะครับบางคนบางท่านนะครับก็มีเงินตราจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับที่ท่านมีศักยภาพในการดึงดูด โดยเฉพาะในธุรกิจต่างโลกโซเชียลนะครับที่สร้างรายได้ได้รับดึงดูดจากชาวต่างชาติที่ข้ามน้ำข้ามฝั่งมาลอยมานะครับหลั่งไหลเข้ามา ให้ได้รับการเงินสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งทำให้ท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับมั่งมีสีสุขต่อไปนะครับด้วยความโอกาส ของอะไรที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่อาจจะเกิดจากความสำเร็จ ด้วยก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่มีเข้ามากับโครงการอะไรใหญ่ๆต่างการเงิน นะครับที่เกิดจากการงานโครงการสำคัญที่มีผลประโยชน์ผลได้รับรายได้มากมายนะครับไพ่ที่เกิดออกมาทั้งหมดนะครับทั้งที่เปิดออกมา5ใบแล้วก็ทั้งที่ใต้สำรับอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีความมั่นคงที่ดีต่างการเงินให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับแม้ท่านจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายสำหรับบางท่านนะครับแต่ก็มีความพึงพอใจกับสถานการณ์การเงิน นะครับที่มีใช้มีจ่ายด้วยความกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขนะครับ แม้จะไม่ได้รวยเป็นเศรษฐีอะไรก็ตามแต่อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจทางการเงินส่วนบางท่านก็มีโชคลาภอะไรเข้ามานะครับทั้งในเรื่องการงานอย่างที่กล่าวนะครับโครงการใหญ่ๆที่ผลประโยชน์มากมายหรือโชคลาภแบบเสี่ยงดวงอะไรเข้ามาแม้จะมีบางสถานการณ์การรอคอยทางการเงินก็ตามท่านก็รอคอยด้วยความสดใสในแง่คิดที่ดีๆนะครับ ก็ทำให้การเงินมั่นคงรุ่งเรืองให้กับชาววันพฤหัสบดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับโดยคร่าวๆโดยพอประมาณในความรักความสัมพันธ์เดือนสิงหาคมนี้ของผู้ที่ชาว ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมีคุณค่านะครับ ที่ทำให้มีความมั่นคงสร้างความพึงพอใจเกิดขึ้นนะครับแม้จะเป็นความรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับก็ดูแล ด้วยความมั่นคงด้วยความใส่ใจเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับก็เป็นความรักที่มีคุณค่าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ อาจจะมีบ้างบางสถานการณ์ที่อาจจะมีหงุดหงิดบ้างเข้ามานะครับแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลาย ได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่มีเป้าหมายในความรักความสัมพันธ์นั้นที่มั่นคงความสุขเป็นเป้าหมายเห็นความชัดเจนนะครับแม้จะมีอะไรก็มาทำให้หงุดหงิดอะไรก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะคลี่คลาย นะครับควันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้จบสิ้นลงนะครับแม้จะมีความดื้อความเหวี่ยงอะไรเข้ามาบ้างในบางช่วงบางเวลาก็ตามนะครับแต่ความพื้นฐานหลักๆในความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการดูแลอย่าง มีคุณค่ามั่นคงในทิศทางที่ จะนำมาซึ่งความสุขความเข้าใจในทิศทาง ที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไปที่5นะครับ ก็ห่วงใยในความรักความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งนะครับ ก็แม้จะมีสถานการณ์ของความหึงหวงแหนอะไรก็ พร้อมที่จะดูแลสถานการณ์ความหึงหวงแหนนั้นให้เหมาะสมนะครับให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักในการผ่อนปลนรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักผ่อนคลายนะครับอะไรวางได้ก็วางอะไรที่ปล่อยวางไม่เก็บมาใส่ใจนะครับก็ปล่อยวางได้และก็ดูแลให้เกิดความสมดุลเติมเต็มสู่ความสัมพันธ์ในทิศทาง ที่ดีนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือ คนคบอยู่ก็ตามนะครับที่จะดูแลใจใส่แม้นจะมีบางสถานการณ์ที่เข้ามา อาจจะด้วยความหึงหวงแหนอะไรบ้างก็ตามนะครับที่จะทำให้หงุดหงิดบ้างสำหรับบางคู่นะครับแต่ก็มีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็พร้อมที่จะดูแล อย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นของคู่รัก หรือคนคบมีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดหลายๆคนนั้นก็มักจะหวงแหนในความเป็นโสดอย่างมีคุณค่าเหลือเกินนะครับซึ่งบางทีนั้นก็ไม่อยากจะคิดปล่อยวางไม่อยากจะปล่อยความเป็นโสดออกไปนะครับก็อยากจะใช้ชีวิตกับการ สร้างเงินสร้างทองสร้างความมั่นคงให้เติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับส่วน บางคนก็พิจารณาอย่างมีคุณค่าพอสมควรนะครับ ความรักที่จะมีเข้ามานั้นต้องเป็นรักที่ดีๆนะครับ ต้องเป็นรักที่สามารถบริหารดูแลให้มีความมั่นคงได้ในทิศทางที่ดีนะครับ จึงอาจจะ ปล่อยเส้นทางความรักให้มีเข้ามานะครับ ส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่มีโอกาสเดินทางนะครับ บางทีก็มีโอกาสพบรักเข้ามาความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับ คนชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะ ชาววันพฤหัสบดีเดินทางไปพบไปเจอหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอก็ได้ แล้วก็มาสานความสัมพันธ์ ที่อาจจะทำให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้เช่นกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ส่วนบางท่านก็จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เฉลยเผยวาจานะครับ ก็ยังเก็บความ รู้สึกที่ดีๆนั้นไว้ด้วยความเงียบงันต่อไป แล้วก็คอยตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ได้เฉลยความรู้สึกออกมานะครับ ก็ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับ ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็น ชาววันพฤหัสบดีนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีทุกท่านนะครับ มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ